ญาญ่าทุ่มเงินซื้อที่ดินเขาใหญ่ สอง ไร่ เตรียมปลูกบ้าน เผยวาเลนไทน์ปีนี้ ไร้แพลนคุกเข่าขอแต่งงาน เรียกได้ว่าช่วงนี้เหล่าศิลปินดารา เริ่มหันมาซื้อที่สะสมกันเยอะ และหนึ่งในนั้นก็มีนางเอกสาวคนสวย ญาญ่าอุรัสยา ที่เจ้าตัวได้ซื้อที่ดินที่เขาใหญ่จำนวน สอง ไร่เมื่อปีที่แล้ว โดยเจ้าตัวเผยว่ากำลังวางแพลนก่อสร้างบ้านพักตากอากาศ บนที่ดินเขาใหญ่ให้กับคุณพ่อภายในปีนี้ เป็นบ้านสไตล์อิตาเลียน และเจ้าตัวขอแค่พื้นที่เล็กๆไว้สำหรับปลูกผักของตัวเอง พร้อมทั้งเผยแพลนวันวาเลนไทน์ว่า ปีนี้ทำงานหนัก อีกทั้งตารางงานไม่ตรงกัน แต่ก็จะพยายามหาเวลามาฉลองร่วมกัน และไม่ได้คาดหวังว่าจะมีเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานจากหนุ่มณเดชน์ ส่วนเรื่องงานวิวาห์ของเพื่อนซี้คิมเบอร์ลี่ เจ้าตัวเผยจัดคิวเพื่อไปร่วมงานแต่งเรียบร้อยแล้ว พร้อมประกาศชัด ช่อดอกไม้ต้องเป็นของหนู ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ